สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ UBC Academy Fantasia True Moments นะคะ วันนี้เราจะนำภาพควันหลงของวันเสาร์ที่ผ่านมามาให้ได้ชมกัน นั่นก็คือการพูดคุยกับน้องมิวหลังจากที่เขาต้องออกไปจากบ้าน UBC Academy Fantasia ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้น้องมิว V5 นะคะ ผู้ซึ่งออกมาจากบ้าน Academy Fantasia ของเราเป็นสัปดาห์ที่ 2ก็มายืนอยู่แล้วค่ะ
ครับผม
น้องมิวคะ คำถามแรกเลย คอนเสิร์ตการแสดงของเราในคืนนี้มีความผิดพลาดตรงไหนคะที่ไม่สามารถที่จะ ชนะคะแนนโหวตได้
คงเป็นผลเกิดจากความเครียดนะครับ เพราะว่าตัวผมเอง เครียดกับการที่จะต้องฝึกทฤษฎีการร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันก็เลยทิ้งในเรื่องความสุขของการร้องเพลง ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในการร้องเพลงไปครับ
อืม
ก็คิดว่าพลาดตรงข้อนี้ครับ
คือเรารู้สึกได้เลย
รู้สึกได้ว่ามันยังไม่มีความสุขพอเรายังไม่สามารถ ให้ความสุขกับคนดูได้ครับ
ฮะเมื่อกี้นะครับผมได้มีโอกาสคุยกับน้องเขา น้องเขาบอกว่าเขาคิดเขามีความรู้สึกลึกๆไว้ว่า
อืม
อาทิตย์เนี่ยรู้สึกแปลกๆเหมือนว่าตัวเองเนี่ย
ค่ะ
จะต้องโดนโหวตออก
อ่า
ทำไมอย่างนั้นล่ะครับ
เพราะว่า ผมคิดว่าเพลงที่ผมได้มายังไม่ มันยังไม่ตรงกับผมครับ ซ่งการเป็นศิลปินมันควรจะร้องได้ทุกรูปแบบทุกอารมณ์
อืมึ ครับ
ค่ะ
เงี้ยฮะ
อืม
ซึ่งเราไม่ได้ถูกหัดมาให้ร้องอย่างนี้ครับ ก็เลยคิดว่ามันเป็นบทเรียนอันหนักหน่วง แล้วก็เป็นบทเรียนที่สำคัญมากครับผม เรื่องนี้
น้องก็คิดว่าเพราะเรื่องเพลงเนี่ยแหละคิดว่า เราอาจจะโอ้อาทิตย์นี้หนักใจไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับ
นะคะแล้วก็หลังจากที่ทราบทุกๆคนได้ทราบกันว่าน้องมิวจะต้องเดินออกจากบ้าน UBC Academy Fantasia ไป ประชาชนคนดูร้องไห้เยอะมากๆน้องมิว
เมื่อกี้
คือ เหมือนกับดูละครดราม่าเรื่องหนึ่งว่า
โอ้โหคุณ
น้องมิวทำไมล่ะคำถามปรัสนีมากมายขึ้นมาทำไมต้องเป็นน้องมิวเกิดอะไรขึ้นอยากจะฝากอะไรเป็นกำลังใจว่าโอ้โหขอบคุณนะครับที่ทุกคนเนี่ยมาเพื่อเชียร์น้องมิวโดยเฉพาะแล้วก็เสียงโหวตจากทางบ้านที่เขาโหวตให้เราด้วย
ครับ ก็อยากจะ ขอบคุณ ผู้ชมทางบ้านทุกๆคนนะครับ ว่าอยากให้รู้ว่ามิวก็ ยังไม่ไปไหนครับ ยังจะทำผลงานออกมาดีๆออกมาให้ทุกคนได้ชมครับ
อืม
แล้วก็
ครับ
อยากจะให้ทุกคนได้ฟัง เอ้ยได้ฟังเพลงที่แบบว่า มันโดนสำหรับทุกคนครับผมอยากจะทำงานเพลงที่ดีให้ทุกคนฟังครับ
อืม ครับเพราะเมื่อกี้ผมขอบอกเลยว่าผมอะเกือบกลับเข้ามาไม่ได้อะคุณ
เพราะ
โอ้โหแฟนคลับเขาแล้วคุณป้า
ค่ะ
ปอทำไมอย่างนี้อะทำไมอย่างนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
นะคะ
นะครับผมอ่ะถ้าตอนนี้นะครับเพื่อนๆทั้งหมดเนี่ยฟังเราอยู่ในทีวีตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาครับ
อยากจะบอกว่า ขอให้ทุกคนทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็ การที่ผมออกมามันไม่ใช่เป็นการที่ว่าผมไม่ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับผม เราก็จะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานที่ไหน อยู่ในเหตุการณ์ที่มีอารมณ์แบบไหนมีอารมณ์เศร้าโศกเสียใจดีใจ
ค่ะ
ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสู้ต่อไปครับแล้วก็ มิวรักเพื่อนๆทุกคนครับ
แล้วเราก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนนะรักมิวด้วยเพราะว่าก่อนจะจากกันเพื่อนๆก็บอกว่าฝากลามิวด้วยนะเพราะว่าบนเวทีไม่ได้มีโอกาสได้ร่ำลากันนะคะและอยากจะให้มิวฝากอะไรถึงโครงการ AF2 การที่เราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้เรารู้สึกอย่างไรประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรสร้างอะไรให้กับมิวบ้าง
ก็อยากจะบอกว่า UBCAF นะครับทำให้มิว รู้ถึง ความเป็นศิลปินได้มากขึ้นครับแล้วก็ ทำให้มีประสบการณ์มากๆเลยครับทำให้เกิดประสบการณ์กับตัวมิวเนี่ยที่ได้ประสบเองบนเวทีซึ่งเราไม่สามารถสัมผัสได้จาก นอกรายการนะครับ
ครับ
ซึ่งการที่เราจะหาโอกาสมาขึ้นเวทีใหญ่ๆอย่างนี้ได้เนี่ยมันยากซะเหลือเกินครับมัน1 ในล้านได้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นขอให้ เพื่อนๆทั้ง10คนนะครับตระหนักเสมอว่าเราได้โอกาสนี้มา เราใช้คุ้ม เรามีความสุขแล้วเราก็พัฒนาตัวเองให้ไปถึง ที่สุดที่เราจะเป็นสามารถเป็นศิลปินได้ครับ
น้องมิวเองก็เป็นคนที่มีบุคลิกน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลย ดิฉันเชื่อว่าน้องมิวคงจะไม่ย่อท้อต่อการตามหาความฝันของตัวเองต่อไปค่ะ เมื่อวานนี้เป็นวันอาทิตย์ และนอกจากนี้ยังเป็นวันคล้ายวันเกิดของออฟด้วยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูเบื้องหลัง การวางแผนอันแยบยลของเหล่านักล่าฝันที่เตรียมจะเซอร์ไพรส์ออฟค่ะ
ดอกไม้นี่มันเหี่ยวเร็วจัง
ออฟฟิศ
AF2 นี่ลูกตาลจะใส่กุหลาบมาด้วยว่ามันคอตกนะ ต้องเช้าแล้วมือ
ไม่ละเมอ
จิงกะเบล
ฝันเลย
ว่าได้อยู่ได้อยู่
แล้ววันนี้ทุกคนจะร้องเพลงให้มิวกันนะครับ ฝึก
ลุกขึ้นมา
มืด
ยังมืดอยู่เหมือนเดิม
อะไรนี่อะไรกัน อะไรกันครับทุกคน
ไม่ฝันว่า เดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้มิวกันนะครับ
แล้วอยู่กันครบ10 คนครับ
ที่ไหนอยู่บนเวทีหรืออยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อยู่แบบนั่งกันสนุกสนาน
เสียงใครเสียงคุณนุ๊กเหรอ
เปล่าก็คุยกันเอง นะครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้มาร่วมลุ้นกันว่าแผนของพวกเขาที่วางไว้นั้นจะสามารถเซอร์ไพรส์ออฟได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ
หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถู ห้องใจไม่ให้ดำด่าง เบาใจ
หวัง
หมายความว่ายังไงครับ
ลมเดียวลมเดียว
ลมเดียวครับ
ลมเดียว
เอาใหม่
ลมเดียว
นึกถึงแม่ด้วยแล้วสองคน
เป่าลมเดียวให้หมดเนี่ย
ระวังระวังไม่ระวังไม่พัดยกขึ้น
12ให้เป่าให้หมดทีเดียวเลยค่ะ
ให้มีลมไหมเนี่ย
เจ้า
ลองน้ำตาเค็ม
เดี๋ยวจะแอบคิดนะครับ ขอพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกคนครับ
Happy birthday to you.
ลมเดียวครับโถหนู
อีกสองอัน
ลมหมดครับ
โอเค อันนี้เนี่ยเพื่อนๆช่วยกันทำแต่ว่ามอบหมายให้ครูเป็นคนมอบให้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ฝันเอาไว้นะครับโอเค ส่วนอันนี้ครูบี ครูสาวแวะมาแล้วมาฝาก นะครับใช่ครูบีนะเอามาแล้วก็กักเอาไว้ไง แล้วอันนี้เนี่ย
ไปเอามีด
เมื่อกี้นี่พี่ตาลแอบทำดูดิแต่งหน้าด้วยต่างหาก
เดี๋ยวไปเอามีดกับจาน
ส่วนอันนี้ขอบคุณมากจริงๆครูไม่อยากกินหรอก
แล้วก็เอ๊ะทำไมยากจังใส่น้ำตาลใส่อะไรฟัง
ทำไมล่ะดูเป็นคนเรื่องมาก
ไม่ใช่เรื่องว่าเอ๊ะยากเนอะกินชานี่เดินร้องเพลงขึ้นมาเลยนะ
ใช่ไหม
ไม่รู้
ต้องรอให้แบบชามละลายก่อนแล้วค่อยเอาถุงออกแล้วค่อยเอาดูนั่นนี่มา
สารพัดนี่ทำไม ครูเรื่องมากจริงๆ
ยาก
แดนกันไหม พูดเล่น หรือทำจริงก็ไม่เอาหรอก
จบกัน
อ่ะดูนี่ดิเพื่อนๆทำ
กัน
พี่ลูกย
โน
อ่านด้วยดังๆตอนอะไร
แต่เราชอบอันนี้ว่ะ
ลิ้นใช่ไหมไม่ทราบว่าใครทำครับ
ลิ้นใหญ่ขนาดนี้ วันนี้เป็นวันแรกที่เข้าบ้านแล้วรู้สึกร้อน
น้ำ
ปิดเอ
ว่านกรุ๊ป
วันนี้อากาศไม่เย็นดีเนาะ
อะไรนะครูเป็ด
เดี๋ยวเรา
ครูเป็ดมีอะไร
ไปสระน้ำดีไหมครับ
อะไรนะ
เรามูฟไปสระน้ำดีกว่าครับ เพราะว่า
เออไหม
อากาศ
อากาศเริ่มจะไม่มีหายใจ เป็นไงล่ะ
เอาออกไปตั้งได้ไหมครับพี่หรือว่า
อันนี้ให้เอาเก็บเข้าห้อง
เอา
ก็ไม่ก็ได้เดี๋ยวก็เอาค่อยกลับมาได้
ค่อยกลับมาเอา
ไปกินเค้กตัดเค้กกินเค้กกัน
ไป
มันเป็นธรรมเนียมไปแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมว่าในวันอาทิตย์นั้นพวกเขาก็จะต้องออกมาเริงร่าท้าลมฝนนะคะ ถึงแม้ฝนจะตกหย่อมหย่อยเพียงใดพวกเขาก็ไม่หวั่นค่ะ ออกมาท้าลมฝนกันเลยนะคะว่ายน้ำกันโอ้โห เรียกได้ว่าสนุกเที่ยงวันยันเที่ยงคืนกันเลยนะคะ เป็นไงคะได้ชมบรรยากาศพวกเขาสนุกสนานสดใสเริงร่า แต่ว่ามันไม่นานค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าบรรยากาศนั้นได้ถูกเมฆหมอกอันอึมครึมบดบังอีกครั้ง เมื่อความรู้สึกในการได้รับชมคอนเสิร์ตพร้อมกันเนี่ยมันทำให้พวกเขารู้สึกเศร้าใจค่ะ
ก็เป็นเพียงแต่ฝัน ละเมอ ไม่รู้ว่าจะได้เจอวันไหน อยากให้ใครคนนั้น ในใจ ได้มาชิดใกล้และให้ความฝันเป็นจริง
มีพี่น้องกี่คนคะ
มี3 คนค่ะแต่ว่าพี่ผู้ชายไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่
เมื่อยามท้อใจ จ้องมองบนฟ้าเมื่อตอนเด็ก เล็ก ที่คอยจนเกือบสูญพันธุ์เอื้อมมือให้ถึงใจ
มีเช็ดน้ำลาย
เพียงควายไถนานาเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันอ้าว สบายใจ
แต่แดนเซอร์ก็มองแล้วทำไงดี
จะขึ้นแล้วครับ
แต่เช้าก็กลัวไม่ทัน ถ้าเป็นสายเราก็รู้กันค่าแรงงานนั้นมันสำคัญจริง เรา จะฝ่าฟัน เรารู้เรา มีกันและกัน เรา จะแบ่งปัน
จะซูมน้อย
จะผูกใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว บอกกับฉันอย่างนี้ บอกกับฉันอย่างนั้น ว่าจะอยู่ดูแลกันว่าจะเข้าใจกันทำกับฉันอย่างนี้ ทำกับฉันอย่างนั้น เกลียดเธอยิ่งนักที่หลอกฉัน เกลียดนักมันหลอกกัน เธอทำกับฉัน เจ็บช้ำจะบอกไป
เหนื่อยว่ะเชียร์พวกเองเนี่ย
โอ้ยป๊าป๊า ป๊าป๊า
Yeah, you make me feel shiny and new. Touch for the very first
หาของหาของ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวฮะ นี่เดินร้องไห้มาเลยเหรอฮะ คนที่เชียร์อยู่หรือเปล่าเนี่ย เดินน้ำตาคลอขึ้นมาเลยนะครับผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นใครนะครับ 3 คนนะครับ เชิญออกไปยืนข้างหน้านะครับ V6 ครับ คุณพัชชาอเนกอายุวัฒน์นะครับ คนที่2ครับ V1 ครับ คุณลูกตาลนะครับคุณรุจนาอุทัยวัน
อยากจะยิงมุก อยากจะยิงมุก
คนที่3ครับ น้องมิวครับ นวปดลมิ่งพรหม
พี่ยิงชื่อ ลูกไก่โฮแตกแล้วเนี่ยแต่ยังไม่ประกาศ
ครับนี่ผมบอกแล้วว่าช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตจริงๆนะครับ ผมจะขอคุยกับทางผู้จัดนะครับว่า ขอเป็นพิธีกรในช่วงประกวด ช่วงประกาศเชิญคนอื่นนะครับ จริงๆผมอึดอัดใจแล้วก็พยายามที่จะไม่เสียใจไปด้วยแต่ก็อดไม่ได้สักทีนะครับก็ต้องเสียใจทุกครั้งไป
โอ้ย
ผู้ที่ได้รับคะแนน Popular Vote น้อยที่สุดของคืนนี้นะครับ V5 ครับ
นี่ทำอะไรไม่ถูก ยืนอยู่สองคนนี่นิ่ง
ครับผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้ง 10 นักล่าฝัน จะยังคงตามล่าฝันของพวกเขาต่อไปนะครับ เพื่อที่จะก้าวไปสู่บันไดขั้นสุดท้ายของ Academy Fantasia และต่อจากนี้ไปจะเป็นเพลงสุดท้ายของค่ำคืนนี้ จากนักล่าฝันที่เหลืออยู่ 10 คนของ Academy Fantasia ครับ
ดี แต่ทุกคนก็ทำได้ดีนะ คือรู้ว่า เป็นหน้าที่ของเราแล้วเราก็ control มันได้ น้อง ไม่รู้นะครูน้องหรือญาติอะไร
จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะลม จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
สักเท่าไร เทกายใจ
ให้ได้ ฝัน จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาด้วยใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาด้วยใจ
ได้ชมภาพการแสดงคอนเสิร์ตของตัวเองไปนะคะทำให้เกิดอาการเศร้าซึมกันค่ะ